ได้ตั้ง สามสิบแปด แบบ หนังสือสอนทำกระเป๋าที่คุ้มสุดๆ จนเป็นตำนาน ตอนนี้มีในรูปแบบ e-book แล้วนะคะ จะดูในมือถือ แท็บเล็ต หรือในคอมก็ได้ คอนเซปต์ของเล่มนี้คือทำคอลเลกชันกระเป๋า โดยใช้ผ้าตัวหลักสวยๆ แค่ หกสิบ เซน จัดสรรแบ่งส่วนให้ลงตัว แล้วนำไปประกอบกับผ้าสีพื้น ได้งานแบบคุมโทน ดูดี จะต้องตัดผ้าเท่าไหร่ใช้อะไรบ้าง แล้วก็ทำยังไงมีอธิบายเป็นภาพสีอย่างละเอียด สอนทั้งหมด เจ็ด คอลเลกชัน รวมๆแล้วก็ได้ตั้ง สามสิบแปด ใบ e-book พร้อมให้ดาวน์โหลดและเป็นเจ้าของได้ทันที ในราคาโปรโมชั่น รีบกดสั่งซื้อตอนนี้ได้เลยค่ะ ได้ตั้ง สามสิบแปด แบบ หนังสือสอนทำกระเป๋าที่คุ้มสุดๆ จนเป็นตำนาน ตอนนี้มีในรูปแบบ e-book แล้วนะคะ จะดูในมือถือ แท็บเล็ต หรือในคอมก็ได้ คอนเซปต์ของเล่มนี้คือทำคอลเลกชันกระเป๋า โดยใช้ผ้าตัวหลักสวยๆ แค่ หกสิบ เซน จัดสรรแบ่งส่วนให้ลงตัว แล้วนำไปประกอบกับผ้าสีพื้น ได้งานแบบคุมโทน ดูดี จะต้องตัดผ้าเท่าไหร่ใช้อะไรบ้าง แล้วก็ทำยังไงมีอธิบายเป็นภาพสีอย่างละเอียด สอนทั้งหมด เจ็ด คอลเลกชัน รวมๆแล้วก็ได้ตั้ง สามสิบแปด ใบ e-book พร้อมให้ดาวน์โหลดและเป็นเจ้าของได้ทันที ในราคาโปรโมชั่น รีบกดสั่งซื้อตอนนี้ได้เลยค่ะ